แล้วจึงเสด็จไปสู่ป่าอิสิปตนะ ทรงแสดงธรรมจักรก็คือเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วตอนนั้นตอนแรกนั้นก็มาใคร่ครวญว่าจะ แสดงธรรมโปรดใครก่อนดี เริ่มแรกเดิมทีนั้นก็เห็นท่านอาลาลดาบสกับอุทกดาบสซึ่งเป็นสองคณาจารย์ที่พระองค์เคยไปเรียนสมาธิด้วยแต่ทั้งสองท่านนั้นก็สอนไปจนหมดความรู้ เมื่อพระองค์ได้ปฏิบัติจนกระทั่งหมดความรู้อาจารย์แล้วก็รู้เลยว่านี่มันไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ธรรม ก็ลาของสองท่านนั้นไปก็ไม่ได้ว่าวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านผิดท่านถูกอะไรนะก็รู้ว่ามันยังไม่ถูกจริตอัธยาศัยเพราะว่า แม้มีหมดความรู้ครูบาอาจารย์แต่กิเลสในใจเรามันยังไม่หมดรู้ด้วยตัวเอง ก็ล่ำลาไปแล้วก็ไป ทรมานสังขารร่างกายตอนที่ท่าน ปัญจวัคคีย์ทั้งหลายพากันไปอุปถัมภ์อุปถากนั่นแหละ คราวนี้ก็มองเห็นว่าอาราลดาบทอุทกดาบทนั้นท่านเพิ่งเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเกิดอยู่พรหมโลกการที่จะตามไปโปรดที่พรหมโลกเป็นเรื่องยากเพราะว่าความรู้สึกของผู้ที่เปลี่ยนกายจากมนุษย์ไปเป็นพรหมแล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขละเอียดอ่อนตามอารมณ์ของสมาบัติของเขาเขาก็ไม่มีความเชื่อในธรรมของพระองค์ พระองค์ก็เลยระลึกนึกถึงอุปการะคุณที่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5นี้นะดูแลอุปถากอุปถัมภ์กันมาตั้ง 5-6 ปีเนี่ย ก็เห็นว่าชุดนี้สมควรจะเป็นชุดแรกในการที่จะได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์ พระองค์จึงได้เสด็จไปยังป่าอิสิปตนะมฤคทายวันแล้วก็ทรงแสดงธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ท่านวัปปดาบสตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลในวันปาติบทคือวันแรม1ค่ำนะคือวัปปดาบสเนี่ยอัญญาโกณฑัญญานั้น ท่านบรรลุธรรมในไหนท่านบรรลุธรรมในวันขึ้น15ค่ำ เดือน8วันอาสาฬหะเลยในท่านอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็นองค์แรกเลยพอฟังเสร็จปั๊บพระพุทธเจ้าเห็นว่าท่านได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันก็ได้กล่าวคำว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยนั่นไงอัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอนะได้รู้แล้วหนอ ซึ่งอัญญาโกณฑัญญะจากเริ่มทีที่มีชื่อว่าอัญญาที่ว่าโกณฑัญญะพราหมณ์เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสว่าอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโยก็เลยมีคำนำหน้าว่าอัญญาโกณฑัญญะตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในวัน15ค่ำเดือน8คืออาสาฬหบูชา ท่านได้บรรลุธรรมก่อนคนอื่นเขา ส่วนท่านวัปปดาบสตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลในวันปาฏิบทคือแรม1ค่ำถ้าเทียบปัจจุบันก็คือวันเข้าพรรษานั่นแหละแล้วบรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยอัญญาโกณฑัญญพราหมณ์เป็นต้นในดิถีที่5แห่งปักนี่คือท่านเรียบเรียงมาว่าเนี่ยหลังจากที่ท่านอัญญาโกณฑัญญะบรรลุแล้ววัปปะเดี๋ยวตอนท้ายๆก็จะบอกว่าปะกับภัททิยะท่านได้บรรลุพร้อมกันและขอบวชพร้อมกัน แต่ในส่วนของอรรถกถาท่านได้ขยายความว่าบรรลุวันละองค์วันละองค์จนกระทั่งครบไปถึงวัน5ค่ำพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรม ในอนัตตลักขณสูตรจนทั้งได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็ว่ากันไปตามนั้นของอรรถกถานะแต่ในพระไตรปิฎกหรือในพระวินัยนั้น ได้บอกว่า ท่านพระ วัปปะกับภัททิยะเนี่ยท่านได้บรรลุวันเดียวกันก็คือวันแรม1ค่ำ วันแรม1ค่ำบรรลุพระอรหันต์พร้อม ท่านได้บรรลุโสดาปัตติผลในวันแรม1ค่ำนะแล้วปฏิบัติต่อมาก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ สมดังคาถาประพันธ์ที่ท่านกล่าวไว้ในอปทานว่า ก็คือในประวัติของท่านท่านได้กล่าวเป็นพระคาถาว่า สงครามปรากฏแก่เทวดาทั้งสองคือพวกยักษ์นะพญายักษ์ กองทัพประชิดกันเป็นหมู่หมู่เสียงอันดังกึกก้องได้เป็นไป พระศาสดาทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงรู้แจ้งโลกสมควรรับเครื่องบูชาทรงยังมหาชนให้เกิดสังเวชเทวดาทั้งปวงมีใจยินดีต่างวางเกราะและอาวุธถวายบังคมพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมเป็นอันเดียวกันได้ขณะนั้นคือตอนนั้นเนี่ยท่านบอกว่า พวกท้าวมหาราชแล้วก็ เทวราชก็คือทั้งพวกยักษ์พวกเทวดายกพวกจะ ถล่มกัน <laughs> พวกนี้เขาก็ยังมีกิเลสคล้ายๆมนุษย์นะอย่าคิดว่าพวกเทวดาไม่มีอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรต่างๆเขาก็มีเพียงแต่ว่าถ้ามันมีมากเกิน limit ของเขาเขาก็สามารถทำให้กายของเขาเผาไหม้ได้อะไรได้แต่เนี่ยมันก็เป็นพวกพญายักษ์พวกอะไรที่อยู่ในชั้นจาตุมก็อารมณ์คล้ายๆมนุษย์เพียงแต่ว่ามันละเอียดกว่าเท่านั้นเอง ก็มีการยกพวกจะทำสงครามกันอะไรกันสุดท้ายได้อาศัยบารมีของปฐมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมโปรดก็เลยทำให้ทั้งคู่ทั้งฝ่ายยักษ์ฝ่ายเทพเนี่ยหรือฝ่ายเทวดาก็วางศาสตราอาวุธลงและถวายบังคมพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นพระศาสดาผู้ทรงอนุเคราะห์ผู้ทรงรู้แจ้งโลกทรงทราบความดำริของเราแล้วทรงเปล่งวาจาสัตบุรุษทรงยังมหาชนให้เย็นใจว่าผู้เกิดเป็นมนุษย์มีจิตประทุษร้ายเบียดเบียนสัตว์เพียงตัวเดียวจะต้องเข้าถึงอบายเพราะจิตประทุษร้ายนั้นเปรียบเหมือนช้างในค่ายสงครามเบียดเบียนสัตว์อันมากท่านทั้งหลายจงยังจิตของตนให้เยือกเย็นอย่าเดือดร้อนบ่อยๆเลย นี่ก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเพื่อให้ฝ่ายเทพหรือว่าฝ่ายเทวดากับฝ่ายยักษ์ต่างใจเย็นใจเย็น อย่าใจร้อนอย่าคิดทำลายล้างซึ่งกันและกัน แม้พวกเสนาของพญายักษ์ทั้งสองได้ประชุมกันนับถือพระโลกเชษฐ์ผู้คงที่เป็นอันดีในสรณะก็ตอนนั้นพวกเมื่อหัวหน้าเนี่ยใจเย็นเจรจากันดีลูกน้องก็ตามนะโอ้โหเห็นหัวหน้าใจดีลูกน้องก็ไม่อยากรบอยู่แล้วนะก็รบไปทำไมมันก็เหนื่อยกันบาดเจ็บกันทั้งสองฝ่ายทะเลาะเบาะแว้งเจ็บตายล้มตายกันสองฝ่ายแต่เมื่อไปอยู่อำนาจของหัวหน้าหัวหน้าเขาสั่งทำก็ทำกันไปอะไรกันไป คราวนี้พอหัวหน้าใจอ่อนโยนจิตใจเกื้อกูลกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะทำให้ลูกน้องก็อารมณ์สบายตามนะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ส่วนพระศาสดาผู้มีจักษุทรงยังหมู่ชนให้ยินยอมแล้วทรงเพ่งดูในเบื้องบนจากเทวดาทั้งหลายบายพระพักไปทางทิศอุดรเสด็จกลับไปเราได้นับถือพระองค์ผู้จอมประชาผู้คงที่เป็นสรณะก่อนใครๆเราไม่ได้เข้าถึงทุกขติเลยตลอดแสนกัปนี่ไงเนี่ยท่านบอกว่า ท่านเองเนี่ย พอเห็นพระพุทธเจ้าก็กล่าวคำขอถึงพระพุทธเจ้าคือปฐมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก ก่อนคนอื่นเขาเลย คนอื่นเขาว่าตามโอ้พอจากนั้นเนี่ยท่านบอกตลอดแสนกัปนั้นด้วยจิตใจที่ กล่าวนอบน้อมเข้าถึง พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยเฉพาะพระปฐมุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่พึ่งที่ระลึกเขาเรียกว่าเจริญพุทธานุสติ ตลอดแสนกัปไม่ไปทุกขติเลยเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเท่านั้นเอง ในกัปที่ 30,000 แต่ภัทรกัปนี้ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ16 พระองค์มีนามว่ามหาทุนพุธิมหาทุนทุพิ และพระนามว่าละเสสภะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิถึง16 ครั้งนะเนี่ยก็มีชื่อให้เรียบร้อยเลย เราเผากิเลสทั้งหลายแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเราได้กระทำสำเร็จแล้วดังนี้ ก็พระวัปปะเถระครั้นบรรลุอรหัตแล้วพิจารณาถึงความที่พระคุณของพระศาสดาเป็นของยิ่งใหญ่โดยมุขคือการพิจารณาถึงสมบัติที่ตนได้แล้ว นี่ไง เมื่อท่านได้มาเกิดในชาติปัจจุบันแล้วก็ได้บรรลุวัตถุประสงค์ของตนเองก็พิจารณาถึงคุณอันยิ่งใหญ่ว่าโอ้การที่เราได้บรรลุธรรมการที่ได้ เป็นผู้ที่มีโอกาสได้ฟังธรรมเป็นชุดแรกครั้งแรกเนี่ยก็เป็นด้วยบุญบารมีเก่าของตนเองด้วยแล้วก็พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อจะแสดงว่าเราร้องเรียกพระศาสดาผู้ให้มีพระคุณเช่นนี้ด้วยวาทะว่าเวียนไปเพื่อความเป็นคนมากๆโอขึ้นชื่อว่าความเป็นปุถุชนกระทำให้เป็นคนมืดมนกระทำให้เป็นคนไม่มีแววความเป็นอริยเจ้าเท่านั้นกระทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรมดังนี้ได้กล่าวพระคาถาว่า พอท่านพิจารณาเห็นความเป็นมาเป็นไปแล้วก็เห็น คุณของพระรัตนตรัยคุณของพระศาสดา ท่านก็ได้กล่าวเป็นพระคาถา ว่าบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะ คือมองไอ้คำว่าทัศนะหมายถึงสมบูรณ์ด้วยการเห็นนะทัศนะตัวนี้ย่อมเห็นคนอันธพาลผู้เห็นอยู่ด้วยย่อมเห็นคนอันธพาลผู้ไม่เห็นอยู่ด้วยคือท่านบอกว่าถ้าเรามีสายตาหรือมีความเห็น ที่สมบูรณ์เนี่ยมันจะแยกออกเลยว่าไอ้คนอันธพาลเนี่ยบางทีมันแสดงออกด้วยของหยาบๆมองปุ๊บรู้ว่าไอ้หมอนี่เป็นอันธพาลนะกลางมาเลยนะโอ้โหด่าพระสงฆ์องค์สามเณรกลางจะฆ่าคนนั้นตบคนนี้ตีคนนี้อันนี้พวกนี้อันธพาลเห็นชัดๆแต่บางคนเนี่ยมันเป็นอันธพาลภายในเก็บทำเงียบๆแต่โอ้เขาเรียกว่าแสบลึกหรือดื้อลึกๆก็เรียกว่าเป็นอันธพาลที่มองไม่เห็นโดยทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นบัณฑิตนักปราชญ์ที่ผ่านประสบการณ์ที่มองคนเห็นมาเนี่ยก็รู้ว่าไอ้หมอนี่มันพาลแสบพาลลึก มันเป็นพาลแสดงออกพาลหยาบกับพาลละเอียดว่างั้นเถอะ ส่วนคนอันธพาลผู้ไม่สมบูรณ์ด้วยทัศนะย่อมไม่เห็นคนอันธพาลผู้ไม่เห็นและคนอันธพาลผู้เห็นดังนี้ คือท่านบอกถ้าบางคนเนี่ย ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์คือการมองเห็น ก็ จะเรียกว่าไม่มีการ สังเกตเห็นก็จะไม่รู้ว่าไอ้คนนี้มันอันธพาลขนาดไหนบางทีก็นึกว่ามันดีดีมันเอาอกเอาใจมันพูดฉอเลาะดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่มารู้ในภายหลังนี่โอ้โหมันสุดแสบเลยนะมันสุดแสบมันสามารถที่จะ หักหลังได้อะไรได้นะเขาลักขโมยของบ้างคดโกงบ้างอะไรบ้างเพิ่งมารู้ว่าโอ้โหมันพาลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเราไม่มีการเห็นอย่างสมบูรณ์ก็คือ วิสัยทัศน์การมองเห็นการพิจารณาการไตร่ตรอง ถ้าเรียกปัจจุบันก็บอกว่าดูคนไม่ออกมองคนไม่เป็นนั่นเองแต่ถ้าคนที่เขามีประสบการณ์นะศึกษาเรียนรู้มามากก็รู้ว่าคนนี้มันมีความพาลขนาดไหนพาลระดับหยาบพาลละเอียดขนาดไหนนะแล้วก็ ประมาณไหนที่เราสามารถจะ อยู่กับพวกคนพาลนี้ถ้าหากว่ามันเป็นเจ้านายเราล่ะนะถ้ามันเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นคนที่มีอำนาจกว่าเราเราจะต้องไปอาศัยเขาอยู่ก็รู้ว่าเขาเป็นคนพาลละ ทั้งพาลหยาบพาลละเอียดแต่ว่าทำยังไงจะให้มันอยู่รอดได้ ซึ่งเราเคยได้อธิบายขยายความกันไปในมงคลชีวิตว่าด้วยการไม่คบคนพาลไงเทียบง่ายๆก็เหมือนคนผิงไฟเข้าไปใกล้มากก็ร้อนออกมาไกลมันก็หนาว มันก็บอกอย่างนั้นนะก็คือเราก็ต้องดูจังหวะประมาณไหนที่จะอยู่กับคนพาลเหล่านี้ได้แล้วก็แม้เราสามารถ มองออกดูออกก็ต้องใคร่ครวญว่าเราเองก็ไม่ต้องไปตกอยู่ในอำนาจของความเป็นพาลนั้นหรือว่าไม่เข้าไปมีส่วนพัวพันของความเป็นคนพาลนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ท่านตัดเตือนหรือว่ากล่าวเตือนเอาไว้ในเป็นพระคาถาของท่านพระวัปปะ บุคคลชื่อว่าปัสสะเพราะเห็นอันนี้ท่านขยายความนะอรรถกถาขยายความว่าไอ้ปัสสะแปลว่าอะไรเพราะเห็นคือรู้ได้แก่ตรัสรู้ธรรมทั้งหลายไม่ผิดพลาดด้วยสัมมาทิฏฐิ คือเราจะแยกออกได้ว่าคนนี้มันพาลละเอียดพาลหยาบก็เกิดด้วยจากความเป็นสัมมาทิฏฐิพื้นฐานของเราสัมมาทิฏฐิพื้นฐานเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปโลกนี้โลกหน้าเรื่องพระคุณของพ่อแม่เรื่องของพระอรหันต์มีจริงอย่างนี้เป็นต้นนะอย่างเป็นต้นเขาเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น หมายถึงพระอริยบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทัศนะพระอริยบุคคลนั้นย่อมเห็นคนอันธพาลผู้เห็นอยู่คือเห็นโดยไม่ผิดพลาดท่านบอกว่าถ้าเป็นอริยบุคคลโสดาตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคานาคาอรหัตเนี่ยเวลาท่านมองคนท่านก็จะรู้ว่าคนนี้มันเป็นคนพาลหรือคนไม่พาลคนดีหรือไม่ดีโดยสมบูรณ์นะเพราะว่าสภาวะจิตของท่านเนี่ยเป็นอริยบุคคลแล้วจิตของท่านสมบูรณ์แล้ว พระอริยบุคคลนั้นเห็นอันธพาลผู้เห็นอยู่คือเห็นโดยไม่ผิดพลาดว่าผู้นี้มีปกติเห็นธรรมไม่ผิดพลาดคือย่อมรู้ธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยปัญญาจักษุตามความเป็นจริงมิใช่เห็นเฉพาะคนอันธพาลผู้เห็นอยู่อย่างเดียวเท่านั้นโดยที่แท้แล้วย่อมเห็นคนอันธพาลผู้ไม่เห็นอยู่ด้วยคือผู้ใดปราศจากปัญญาจักษุไม่เห็นธรรมทั้งหลายตามความเป็นจริงย่อมเห็นปุถุชนผู้ไม่เห็นอยู่แท้ อยู่แม้นั้นด้วยปัญญาจักษุของตนว่าผู้นี้เป็นคนมืดมนเป็นคนไม่มีดวงตาเห็นธรรมดังนี้ ส่วนคนอันธพาลผู้ปราศจากปัญญาจักษุผู้ไม่เห็นอยู่ย่อมไม่เห็นคนอันธพาลผู้เช่นนั้นผู้ไม่เห็นอยู่ว่าผู้นี้ไม่เห็นธรรมและอธรรมตามความเป็นจริงคือไม่รู้อยู่ชั้นใดผู้ที่ไม่เห็นคือไม่รู้ธรรมและอธรรมด้วยปัญญาจักษุของตนและบัณฑิตผู้เห็นอยู่ตามความเป็นจริงว่าผู้นี้เป็นอย่างนั้นก็ฉันนั้นเพราะฉะนั้นพระเถระจึงแสดงข้อปฏิบัติอันไม่วิปริตของตนในบุคคลที่ควรคบและไม่ควรคบว่าแม้เราผู้ปราศจากทัศนะในการก่อนไม่เห็นพระผู้มีพระภาคผู้ทรงเห็นอยู่ซึ่งไทยธรรมซึ่งไญยธรรมทั้งสิ้นเหมือนเห็นมะขามป้อมในมือและ ศาสดาทั้งหกมีปุรกัสสปะเป็นต้นผู้ไม่เห็นธรรมอยู่ตามความเป็นจริงดังนี้ นี่ก็เป็นเนื้อหาที่ท่านขยายความเกี่ยวกับเรื่องพระคาถาที่ท่านได้กล่าวถึงว่าถ้าเรามีสติปัญญาสมบูรณ์ จะสมบูรณ์ได้ก็คือระดับอริยบุคคลนะตั้งแต่พระโสดาบันไปเนี่ยก็สามารถแยกออกระหว่างบุคคลผู้เป็นคนพาลหยาบคนพาลละเอียดนี่ดีเปรียบเทียบไปฟังอย่างนั้นแต่ถ้าหากว่ามันยังไม่สมบูรณ์อย่างนั้นมันก็มีผิดพลาดกันได้นะเพราะเรายังขาดพันใจคำว่าปัญญาจักษุมันแยกออกยากแต่ถ้าเราปฏิบัติจนกระทั่งไปถึงขั้นอริยบุคคลแล้วสามารถที่จะแยกออกแยกรู้เลยว่าอันนี้มันผ่านขนาดไหน ตอน ในพระไตรปิฎกเล่มที่4พระวินัยปิฎกเนี่ยท่านได้ในมหาวรรคภาคที่1นะท่านได้กล่าวว่าท่านพระวัปปะนี้ บรรลุธรรมสมปรารถนาตามที่ตนเองได้ปรารถนาคือได้ฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นเป็นชุดแรกก็คือเป็น5รูปแรก แล้วใน เนื้อหานี้ในพระไตรปิฎกมหาวรรคเนี่ย ท่านก็บอกว่าครั้นต่อมาพระผู้มีพระภาคได้ทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุทั้งหลายที่เหลือจากนั้นด้วยธรรมีกถาเมื่อพระผู้มีพระภาคทรงประทานโอวาทสั่งสอนด้วยธรรมีกถาอยู่ดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลี ปราศจากมลทินได้เกิดขึ้นแก่ท่านพระวัปปะและท่านภัททิยะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับเป็นธรรมดาท่านทั้งสองได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้จักธรรมแจ่มแจ้งแล้วมีธรรมอันหยั่งยงแล้วข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัยถึงความเป็นผู้แก้วกล้าไม่ต้องเชื่อผู้อื่นในคำสอนของพระศาสดาได้ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคว่าขอข้าพระองค์ทั้งสองพึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าข้า ในคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวว่าทั้งท่านพระวัปปะและภัททิยะนั้นได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลก็คือเป็นโสดาบันเนี่ยพร้อมๆกันแล้วก็ขอบวชพร้อมกัน แล้วใน อรรถกถาที่บอกไปว่าพระวัปปะนั้นได้บรรลุธรรมวันแรมหนึ่งค่ำนะต่อจากอัญญาโกณทัญญะ ดังนั้นทั้งวัปปะภัททิยะแสดงว่าต้องบรรลุธรรมในวันแรมหนึ่งค่ำพร้อมกันแต่อรรถกถาบางส่วนท่านมาไล่เอาว่าแรมหนึ่งค่ำเป็นวัปปะสองค่ำเป็นภัททิยะสามค่ำเป็นมหานามะสี่ค่ำเป็นอัจฉริอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วก็มาวันที่5ค่ำถึงได้ฟังอนัตตลักขณสูตรนี่ก็เป็น ข้อความที่มีความแตกต่างกันเล็กน้อยแต่ให้เรายึดเอาในส่วนของพระไตรเนื้อพระไตรปิฎกเป็นตัวตั้งก็คือทั้งสองท่านเนี่ยคือวัปปะภัททิยะนั้นได้บรรลุเป็นพระโสดาบันพร้อมกัน แล้วก็ขอบวชพร้อมกัน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าเธอทั้งสองจงเป็นภิกษุมาเถิดดังนี้แล้วได้ตรัสต่อไปว่าธรรมอันเรากล่าวดีแล้วเธอทั้งสองจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุด ทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานั้นแลได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุทั้งสองนั้นนี้ก็เป็นประวัติโดยย่อของท่านพระวัปปะซึ่งเป็นพระ อสีติมหาสาวก80 องค์นั้นแล้วก็เป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์นะถ้าเทียบรองจากท่านอัญญาโกณฑัญญะก็คือท่านวัปปะนี้ก็เป็นชุดแรกซึ่งเราก็ค่อยศึกษาเรียนรู้กันไปว่าชุดองค์ที่3องค์ที่4องค์ที่5ท่านมีการสร้างบารมีมาอย่างไรปรารถนากันมาอย่างไรถึงได้มีโอกาสมาฟังธรรมชุดแรกอย่างนี้เอาละวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศลขอความปรารถนานั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ